สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้เจอคลิปนี้นะคะ นี่เป็นจังหวะชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่าเป็นจังหวะที่โชคชะตาเนี่ยจะทำให้ Twin Flame ของคุณเนี่ยหวนคืนกลับมานะคะ ช่วยเหลือคุณ support คุณให้ผ่านพ้นวังวนวิกฤตของชีวิตไปได้ ไม่ว่าตอนนี้คุณเจออะไรอยู่ หรืออาจจะยังไม่ได้เจออะไร แต่ติดขัดเรื่องคู่รอมานาน ไม่เคยชัดเจน ไม่เคยได้ที่ถูกที่ควรนะคะ ไม่เคยได้ที่เอ่ออย่างที่ใจเคยคาดหวังไว้นะคะ นี่เป็นจังหวะชะตาที่ทำให้ Twin Flame ของคุณกลับมาจริงๆนะคะ เพื่อที่จะพาคุณให้ผ่านพ้นวิกฤตนะคะ ในช่วงเวลานี้ไปได้ หลายๆท่านก็อาจจะมีวิกฤตชีวิตอยู่ตอนนี้นะคะ แต่อาจจะขอพรเรื่องเนื้อคู่ก่อนหน้านี้ แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าคุณมี Twin Flame ของคุณก็คือคู่แท้จากอดีตชาติ หรือว่าคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ใน part ของ Channel นี้จะเน้นในเรื่องของความรักนะคะ แต่จริงๆแล้ว Twin Flame เนี่ยมาได้หลาย part หลายรูปแบบจริงๆนะคะ นั้นเดี๋ยวเรามาเช็ค Energy ไปพร้อมๆกันและนี่คือ Twin Flame Love Reading อี พี ที่ ห้าสิบ แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีได้พบเจอเขาหรือเธอคนนี้ในเร็ววัน แต่การที่พบเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ยิ่งตอนนี้เป็นช่วงที่ อัลกอริทึมทำงานได้แย่ที่สุดนะคะ ดังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะได้มาเจอเจอกัน ถ้าได้เจอนั่นหมายความว่านี่คือโชคชะตาของคุณนะคะ คุณมี Twin Flame ของคุณอยู่ คุณอาจจะได้เจอช้านะคะ แต่ การมาช้าก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มาไม่มีเขาหรือว่าไม่เกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาเช็ค energy ตัวเขาไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นใครรวมถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขา แล้วก็ความช่วยเหลือที่คุณกำลังจะได้รับจากเขาด้วยเช่นเดียวกันนะ ขอทราบพลังงาน Twin Flame สำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิป Twin Flame คลิปนี้นะ พลังงานเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ต้องบอกว่าคุณคือดวงใจของเขานะ หลายๆท่านคุณอาจจะได้เจอแล้ว แต่คุณอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะ ยังไม่รู้ตัวเพียงแต่ความรู้สึกอาจจะคุ้นๆนะคะ ว่าเออหรือว่าจะเป็นคนนี้ที่ใช่ แต่เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบโดยรวมก่อนว่าเขาหรือเธอคนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ อืม พลังงานไพ่หลักทั้งนั้นเลยคือไพ่คิงขึ้นเยอะค่ะ ไพ่เข้ามาช่วยเหลือ offer โดยเฉพาะทางด้านการเงินแล้วก็การใช้ชีวิต หรืออาจจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานย้ายภูมิประเทศอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะ อืม ฝันที่เป็นจริงแหละนะคะ แล้วก็ไพ่ของการ manifest ที่ได้ผล บางทีคุณอาจจะภาวนาขอให้ได้เจอเขาทั้งแบบที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ แต่พลังงาน Twin Flame ของคุณคนนี้คุณจะรู้สึกคุ้นเคยกับเขาหนักมาก รู้สึก เอ่อ ก่อนที่จะเจอเขาอาจจะฝันหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแย่จนทนไม่ไหว แล้วก็อยากที่จะหลุดออกไปจากตรงนี้สักทีอะค่ะ แล้วอยู่ๆเขาหรือเธอคนนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นมา แต่เช็คพลังงานก่อนนะ ไม่ใช่ว่าคนที่ปรากฏตัวปั้งมาเลยหลังจากคลิปนี้แล้วจะใช่เสมอไปนะ การปรากฏตัวของเขาเนี่ยอาจจะมาก่อนหรือหลังของบททดสอบก็ได้ ถ้ามาหลังบททดสอบอันนี้ถือว่าดี เพราะว่าเราก็จะได้จูงมือฟันฝ่ากันไปนะคะ ถือว่าเป็นบททดสอบของคู่ Twin Flame ที่จะต้องเจอ แต่ถ้ามาก่อนเราอาจจะต้องไปเสียเวลากับ เอ่อ Karma Relationship คนที่ไม่ใช่ก่อนที่จะเรียนรู้เติบโต แล้วก็ได้เจอเจอกับ Twin Flame ของคุณในภายหลังนะคะ ซึ่งอย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งกังวล ทำใจให้สบายแล้วก็เช็คพลังงานค่ะว่าตรงตามนี้ไหม Twin Flame ของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีอายุนะคะ อาจจะอายุมากกว่าคุณ หรือว่าน้อยกว่าคุณก็ได้หนนี้ เพราะว่าไพ่หลักมีทั้ง เอ่อ ไพ่ของ masculine และ feminine นะคะ นั่นหมายความว่าหนนี้ Twin Flame ของคุณนะคะอาจจะมีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าคุณอยู่ที่ประมาณ สามถึงเจ็ด ปีนะคะ สามถึงเจ็ด ปีประมาณนี้ บวกลบได้อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนคนนี้จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องของทางด้านการงานการเงินที่คุณกำลังติดขัดอยู่ นะคะ แต่ไพ่ The World เนี่ย Twin Flame ของคุณน่าที่จะอยู่คนละทิศคนละทาง คนละที่คนละถิ่นนะคะ หรือว่าคนละประเทศคนละจังหวัดได้นะคะ ลักษณะบุคลิก Twin Flame ของคุณเนี่ย คุณอาจจะมีสเปคผู้หญิงหรือผู้ชายในใจ คุณจะได้ตรงตามสเปค เพราะว่า เอ่อ ไพ่ Wish Come True มันขึ้นนะคะ ไพ่เก้าถ้วยขึ้น นั่นหมายความว่าในเรื่องของรูปลักษณ์ลักษณะหน้าตา มันจะตรงกับที่คุณขอพรไว้ แต่ถ้าคุณบอกว่า ไม่ได้ขอเรื่องบุคลิกลักษณะหน้าตาหรืออะไรเลย แค่บอกเฉยๆว่าขอเป็นแค่คู่ศีลเสมอกัน หรือว่าคู่ที่จะมาเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ก็ต้องบอกว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะหน้าตาดีภูมิฐาน ลักษณะของเขาที่คุณเห็นแต่แรกคุณจะรู้สึกถึงความจริงจังจริงใจนะคะ อยู่ภายในตัวเขา แล้วก็คนคนนี้ค่ะ เขาอาจจะเคยผ่านบททดสอบ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ อาจจะเคยผ่านบททดสอบ บทเรียนความรักแบบหนักหน่วงแสนสาหัส เขาได้เรียนรู้ได้เติบโตจนกระทั่งเขากลายเป็นคนที่ใจเย็น แล้วก็รับมือได้กับความสัมพันธ์ในทุกๆรูปแบบ นั่นหมายความว่าคุณจะมีปัญหาติดขัดอะไรในชีวิต เขาก็สามารถช่วยเหลือดูแลคุณได้ สามารถโอบรับ รับความเป็นตัวคุณได้ เอ่อ ด้วยหัวใจที่อ่อนโยนนะ เพราะเขาผ่านมาหมดแล้ว เขาเจอเรื่องราวแย่ๆ ประสบการณ์แย่ๆ จากคนที่เคยทำร้ายเขามาก่อนแล้ว เขาเลยเข้าใจว่าความเจ็บปวดของความรักมันเป็นยังไง แล้วความรักที่ดีควรจะเป็นยังไง เหตุการณ์อาจจะเจอกันทั้งคู่หรือไม่ตัวคุณก็ตัวเขา พอได้มาเจอคนที่มีความรู้สึกมากกันอีกครั้งหนึ่งก็จะไม่อยากปล่อยมือไป อยากที่จะเก็บรักษากันและกันไว้ตลอดชีวิต คนคนนี้มีฐานะหน้าที่การงานการเงินมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีรากฐานชีวิตดีมากๆ อาจจะมาจากครอบครัวที่มีรากฐานที่ดีมาก่อนแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะผมผิวหน้าตาเวลาที่คุณเจอเขา อย่างที่บอกว่าความที่ที่เป็นคู่ทวินนะ คู่แฝด คู่เหมือนทางจิตวิญญาณนะ เวลาคุณเห็นเขาคุณจะรู้สึกจำได้ หรือคุณเห็นแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่า เออ คนนี้แหละที่เราจะต้องแต่งงานด้วย และเขาเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณนะคะ คนคนนี้จะมีความชัดเจนตั้งแต่ตอนที่พบเจอกัน คุณจะเชื่อเรื่องเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า จะเชื่อเรื่องรักแรกพบหรือไม่ไม่รู้ แต่สถานการณ์มันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นรักแรกพบเลยที่คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกันนะคะ พลังงานหนนี้เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรอย่างที่บอกเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ลักษณะ ของการใช้ชีวิตของเขาอะค่ะ จะมีอะไรหลายๆอย่างที่พอได้มาเจอคุณแล้วมันเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมไว้รอ ว่าคนคนนี้แหละจะต้องเข้ามาในชีวิตแล้วก็จะต้องทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น นะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันทำให้ชีวิตคุณมันแย่อยู่ตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตหนี้สิน วิกฤตการเงิน วิกฤตการงาน วิกฤตทางความรู้สึก หรือตอนนี้อาจจะอยู่ในภาวะห้วงอารมณ์ของความผิดหวังอย่างรุนแรงนะ อยู่ในภาวะของซึมเศร้า อะไรก็ตามที่คุณเผชิญอยู่ตอนนี้ค่ะ เขาเข้ามาแล้วทำให้คุณดีขึ้น มันเป็นความรักที่เข้ามาเพื่อเยียวยาและทำให้คุณมีความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยในความรักอีกครั้งหนึ่ง ในบางครั้งความรักอะค่ะ ก็ไม่ได้เข้ามาในลักษณะที่พร้อมมากเสมอไป แต่ในบางครั้งก็เข้ามาในลักษณะเป็นผู้ที่เยียวยา เป็นความรักที่เยียวยาจิตใจด้วยเช่นเดียวกัน สำคัญว่าคุณมีความพร้อมกับความรักมากแค่ไหน แล้วคุณอะมีความเชื่อ ในเรื่องราวของความรักในแง่ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยพลังงานอยู่ที่เดือนเก้านะคะ ไม่เขาก็คุณอาจจะเกี่ยวเนื่องกับคนเดือนกับคนเดือนเก้าหรือตัวคุณเองอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเดือนเก้าหมายเลขเก้าไม่ว่าจะเป็นวันที่หรือว่าเดือนใดๆก็ตาม แล้วก็การเจอเจอกันเนี่ยจะพบเจอกันอยู่ในช่วงระยะเวลาของเก้าวันหรือว่าเก้าสัปดาห์นะคะอยู่ในช่วงนี้ การแต่งงานการสร้างครอบครัวและการย้ายถิ่นฐานจะมีเข้ามาในชีวิตคุณ หลังจากที่เจอกันได้ประมาณเก้าเดือนหรือหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์กันได้แต่งงานกันในช่วงเดือนเก้าของปีถัดไปไม่ว่าคุณจะเจอคลิปนี้ในช่วงปีไหนก็นับปีถัดไปนะคะ หรือว่าอาจจะได้เจอกันเร็วเร็วๆนี้นะอยู่ถ้าคลิปนี้อยู่ในช่วงของใกล้เดือนเก้าก็คือคุณใกล้จะได้เจอแล้วอาจจะเกี่ยวเนื่องกับคนที่อยู่เดือนประมาณเดือนเก้าเดือนกันยายนนะประมาณนี้นะคะ เอ่อให้นับตามแบบไหนนับตามแบบตะวันตกนะคะเดือนเก้าตามแบบตะวันตกนะที่คุณทั้งคู่จะได้มีการผูกพันธะความรักความรู้สึกนะคะคุณจะได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งกลับมาใช้ชีวิตที่มั่นคงอีกครั้งแต่คุณไม่ต้องเดินโดดเดี่ยวเพียงลำพังเพราะเขาจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลานะคะ ถามเรื่องฐานะหน้าที่การงานอ่ะเขามีความ คือเก้าถ้วยอ่ะต้องบอกว่ารวยดีกว่านะมีฐานะร่ำรวยนะคะทั้งคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายหนนี้ Twin Flame ของคุณเขามีมีความพร้อมและเขาเตรียมตัวมาดีในการที่จะมาเจอคุณในโลกนี้ในชาตินี้ในชีวิตนี้คุณผู้ชายคุณก็จะได้คุณผู้หญิงที่เก่งนะคะในการทำงานในการใช้ชีวิตมองโลกทะลุปลุโปร่งแล้วก็บางทีเอาธรรมะในการชี้นำทางคุณอยู่กับเขาแล้วคุณจะรู้สึกอบอุ่นสบายใจแล้วก็มีความสงบในชีวิตมากๆไม่ดราม่าไม่ปวดหัวไม่ปั่นป่วนนะชีวิตคุณอาจจะแย่วุ่นวายพออยู่แล้วนะคะ แต่มาเจอคู่ที่นิ่งสงบและทำให้ใจสงบไปด้วยโหมันยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยแล้วก็ช่วยเสริมชะตาทางด้านฐานะหน้าที่การงานนะด้วยความชาญฉลาดของเธอใดๆเลยจะสามารถนำพาคุณให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนคุณผู้หญิงคุณผู้ชายของคุณเขาก็มากด้วยทรัพย์มีพร้อมด้วยบุญบารมีดังนั้น หนนี้เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลได้แบบผ่านพ้นวิกฤตได้แบบทันเวลา แต่เมื่ออ่านมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ ผู้อ่านหรืออาจารย์ซันก็ไม่อยากให้ไปมองที่จะต้องหาคนมาช่วยใช้หนี้หาคนมาปลดหนี้นะ ให้เน้นความรักก่อนอันดับแรก แล้วความรักที่ดีจะตะจะมาพร้อมๆกับความช่วยเหลือ บางทีเราไม่จำเป็นต้องได้อภิมหาเศรษฐีหรอก เราได้คนดีๆที่น่ารักพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือเราสักคนหนึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นโชค บางทีเศรษฐีระดับอภิมหาเศรษฐีเขาก็มีความชาญฉลาดในการใช้ชีวิต เห็นอยู่บ่อยครั้งในหลายๆคู่ที่เศรษฐีไม่เคยให้เงินนะคะ ไม่เคยให้เงินคู่รัก หรือบางทีให้ก็พูดจาไม่ให้เกียรติเนี่ยแบบนี้ไม่โอเคนะคะ คุณจะได้คนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยในเรื่องของหัวจิตหัวใจที่พร้อมที่จะดูแลคุณนะคะ อยู่กันไปจนแก่เฒ่าอย่างมีความสุขได้แบบสบายใจนะ เราไม่ต้องมาระวังหลังว่า เขาจะไล่เราเมื่อไหร่ เขาจะไม่ดูแลเราเมื่อไหร่นะ หรือว่าเขาพูดถากถางให้เราเสียใจอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีตรงนั้นเกิดขึ้นนะคะ กับคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตซึ่งเป็น Twin Flame นะคะ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติได้ไหม มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็เป็นคนไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาจะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับการอยู่ไกลกัน หรือว่าตัวเขาอาจจะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นต่างชาติ หรือว่าตัวเขาอาจจะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับ การทำงานเกี่ยวกับ เกี่ยวกับต่างประเทศ ต่าง ต่างแดนต่างภาษา อะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืม มีอะไรอีกบ้างที่ยังไม่ได้บอกในคลิปคลิปนี้นะ มีอย่างเดียวที่อยากจะบอกเลยว่าเตรียม <laughs> เตรียมตัวชีวิตจะเปลี่ยนไปนับจากนี้นะคะ อะไรที่มันแย่เต็มทีรอมานาน ขอพรแล้วขอพรอีก หยุดขอพรและเตรียมรอรับแล้วมีความเชื่อว่าจะได้รับได้เลย ถ้าหากว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำยังไงก็ต้องปรากฏผลเด่นชัด การเจอเจอระหว่างเขาหรือเธอคนนี้คุณอาจจะได้เจอผ่านทางการเดินทางได้ อาจจะได้เจอผ่านทางคนใกล้ตัวหรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่คุณว่าแย่ที่สุดอยู่ๆเปลี่ยนไปแล้วเจอเขา หรือว่าอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวใครที่อยู่ในเว็บเดทนานด้วยความมุ่งมั่นจะเสียใจว่าอุ๊ยไม่ได้เจอเหรอได้เจอแน่นอน เลือกสถานที่ปักหมุดให้ดีๆนะคะ ปักหมุดในที่ที่คุณรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเป็นบ้านอ่ะ เพราะเขาจะอยู่ตรงนั้นนะ อยู่ตรงนั้นรอคุณเสมอ ถ้าทันทีที่ได้เจอการเดินทางมาเจอเจอกันก็รวดเร็วนะคะ หลายๆท่านถ้าได้เจอแล้วเช็คพลังงานให้ตรงนะ เขาเป็นอบเป็นคนอบอุ่น เป็นคนใจกว้างแล้วมีเซนส์เกี่ยวกับตัวคุณมาก บางอย่างแทบจะไม่ต้องเอ่ย แบบคือแค่มองตาเขาก็รู้แล้วว่าคุณต้องการอะไร หรือจะต้องทำอะไรต่อไปเพื่อที่จะทำให้คุณมีความสุข แล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วก็อย่าลืมทำให้เขามีความสุขด้วยเช่นเดียวกันนะคะ รักกันและกันค่ะ แล้วต่างฝ่ายดูแลเกื้อกูลกันและกันนะคะ เขาให้กำลังเงินเราก็ให้กำลังใจนะคะ ก็ขอให้ได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ในเร็วๆวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหน่อยว่ามีข้อความอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกเกี่ยวกับ Twin Flame ของคุณใน อี พี นี้นะ ข้อความที่หนึ่ง สอง และสาม ไหนดูซิ ข้อความแรกอยากจะบอกว่าอะไร อืม คุณกำลังจะต้องเตรียมตัว ต้องบอกว่าเตรียมตัว คุณกำลังจะได้รับการผจญภัยครั้งใหม่ครั้งใหญ่ แต่เป็นการผจญภัยไปสู่อีกโลกหนึ่ง ซึ่งแตกต่างออกไป โลกที่มันแย่ ที่มันติดขัด อึดอัดขัดสน มันจะหมดไป นับจากนี้จะเป็นหนทางใหม่ที่อยู่ในช่วงขาขึ้นที่คุณต้องเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ การเรียน การใช้ชีวิต รวมถึงการแต่งงานที่อาจจะแปลกออกไปกว่าที่คุณเคยคิดนะคะ เปิดกว้างค่ะ เปิดรับกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลายๆท่าน อาจจะต้องเตรียมตัวไปแต่งงานต่างประเทศ แต่งงานต่างจังหวัด หรือแต่งงานถึงสองศาสนาใดๆเลย คือสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้ หรืออาจจะเตรียมตัวรับเงินก้อนใหญ่ในบัญชี เตรียมปลดหนี้ปลดสินนะคะ แบบนี้ด้วยก็เป็นไปได้ เชื่อนะ เชื่อในกระบวนการ trust in the process นะคะ ไพ่ The World ขึ้นสองครั้ง เชื่อในกระบวนการและกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อเราลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างดีแล้ว แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากที่สุดนะคะ ทันทีที่เท้าแตะลงไปตรงเบื้องล่างเมื่อไหร่ แล้วตัวเองตัวเราตัวเราเองอ่ะ พอเท้าแตะลงไปที่เบื้องล่างก้นบึ้งของทะเลลึก แตะลงไปแล้วอ่ะ เราจะได้แรงดีดดีดขึ้นมา ชีวิตเราจะโผล่เหนือน้ำ แล้วจะมีความสุขนะคะ สำหรับท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อแอดมินที่ไลน์แอดใต้คลิป หินมงคล ลิงก์ อินสตาแกรม ใต้คลิป และขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะคะ ด้วยรักจากใจพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ